เมื่อไม่นานมานี้ส่วนผสมของอาหาร น้ำหอม น้ำยาทำความสะอาด และเนยแข็งทำมาจากธรรมชาติและมีความปลอดภัยต่อร่างกาย กาลครั้งหนึ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆทำมาจากธรรมชาติ แต่ในช่วงเวลา 100 ปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมต่างๆ ได้เปลี่ยนวัตถุดิบจากธรรมชาติมาเป็นสารสังเคราะห์เพื่อสร้างกำไร นั่นหมายถึงอะไรสำหรับร่างกายของเรา นั่นคือสารพิษที่หลั่งไหลเข้ามาในร่างกาย แม้ว่าเราจะพยายามหลีกเลี่ยงสารพิษ แต่ก็ไม่ง่าย ร่างกายของคนเรามีระบบคัดกรองและขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ระดับหนึ่ง จนถึงจุดที่สารพิษเริ่มมีผลต่อร่างกาย ถึงแม้เราพยายามหลีกเลี่ยง เรากลับเผชิญสารพิษที่มีอยู่ในตู้ ลิ้นชัก และเครื่องสำอาง แม้กระทั่งในห้องนอน มีการวิจัยพบว่าเครื่องกระจายกลิ่นมีสารพิษมากกว่า 100 รายการ น้ำหอมและโคโลนมีส่วนผสมของสารเคมีที่ชื่อว่าแฟเลต ซึ่งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์พบว่ามีผลต่อการมีบุตรและพัฒนาการ อันที่จริงแล้วสารเคมีที่ใช้ทำความสะอาดในบ้านควรจะมาพร้อมกับชุดป้องกันแน่นหนาแบบนี้ จริงๆ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่ได้มีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทำมาจากธรรมชาติ 100% มีความปลอดภัยให้คุณเลือกแล้ว ทางเลือกอยู่ที่คุณ โดเทอร่าสรรหาแต่สิ่งที่บริสุทธิ์